24 ตุลาคม 68 นะครับ ร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการ 100% นะครับผม เปิดให้บริการ 100% นะครับ รับแลกรับเทิร์นเครื่องเสียงนะครับ รับซื้อเครื่องเสียง ยกเลิกกิจการ อันไหนมันหกเฮือนหกซาน อันไหนบ่ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ เบอร์โทรก็หน้าจอ ร้านอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้เปิดร้าน 100% นะครับ มาอัปเดตสินค้ามือหนึ่งมือสองกันนะครับ มีสินค้าพอให้ได้ชมกันเนาะ <coughs> อันนี้นะครับ ตู้เทอร์โบ 15 นิ้ว ค่าย P Pro Sound นะครับ เจ้าของเดียวกันกับสมจัน ซาวด์นะครับ เทอร์โบ 15 นิ้วนะครับ มือสอง ตอนนี้ติดจองไปแล้ว 2 ใบนะครับ เหลืออีก 2 ใบนะครับ ใบละ 1,250 บาท เป็นตู้เปล่านะครับผม ไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ ไม้อัดเต็ม ไม้อัด 20 มิลนะครับ ปกติ 15 นิ้วเขาจะใช้แค่ 15 มิลนะครับ แต่ตัวนี้จัดไปเลย 20 มิล สเปคบาน 18 นิ้วนะครับ ตะแกรงฉีกเต็มใบสีระเบิดนะครับ ไม้ยังแข็งๆ อยู่เลยนะครับ ใบละ 1,250 บาท ส่วนเสียงกลาง 1 คูณ 1 นะครับ P Pro Sound อันเดียวกันนะครับผม อันนี้ตู้เสียงกลางชุดแขวนนะครับ 12 นิ้ว 1 คูณ 1 นะครับ ตัวนี้จัดพิเศษนะครับ เป็นมือสอง ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ ไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ 15 มิล ลงด้วยสีระเบิดนะครับ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ขายใบละ 1,150 บาท ไม่รวมส่งนะครับ 1,150 บาทนะครับ มีอยู่ 4 ใบด้วยกันนะครับ สภาพงามๆ ไม้ยังแก่นๆ เลยนะครับผม ใบละ 1,150 บาท รับเองนะครับ เป็นตู้เปล่า 12 นิ้วนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ แยกคู่ได้นะครับผม แยกคู่ได้นะครับ เป็นมือสองของจริงเลยนะครับ แล้วตัวนี้ 18 นิ้ว ใบละ 450 บาทนะครับ ตู้ XL หรือ XS หรือ XX อะไรนี่แหละ LX อะไรนี่แหละครับ ผมก็บ่ฮู้จักชื่อมันคือกัน ผมก็จำบ่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นตู้ซับเบส 18 นิ้วนะครับ ไม้ 20 มิลนะครับ ใบละ 450 บาทนะครับ ขายถูกเลย ร้านก็มีตำหนินะครับ มาก่อนได้ใบงามนะครับ ใบละ 450 บาท ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับ รับเองนะครับ นี่ตู้ซับเบสสี่ใบนี่ครับ ตู้เสียงกลาง ไอ้มาเปิดอันนี่ให้แล้ว ให้เขาเจ้าเบิ่งแหน่ ไอ้ตู้เสียงกลางตัวนี้มาเปิดจักใบหนึ่ง นี่นี่นี่ อันนี้ตู้เสียงกลางนะครับ เมื่อวานขาย 550 บาท เอ้า อันนี้ 490 บาท รับเองนะครับ ตู้เสียงกลาง 12 นิ้ว ไอ้ 15 นิ้วนะครับ เป็นตู้2คูณ1นะครับ เดี๋ยวเปิดผ้าให้ดูนะครับ อันนี้เป็นขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ 15 มิลเนาะนะครับ สีระเบิด ไม้ยังก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ขอบเหล็กเต็มใบ สเปคคอนนะครับ เป็นตู้สามทางนะครับตัวนี้ นี่เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ มีหูจับพร้อมครับพี่น้อง นี่ นี่มีหูจับครับ เป็นหูจับเหล็กเนาะนะครับ นี่ไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับ ไม้อัดแท้จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นสั้นๆๆแบบนี้นะครับ มีอยู่ 4 ใบนะครับ ใบละ 490 บาทนะครับ เป็นหน้าผ้าเนาะนะครับ ผู้ใดสิไปประยุกต์ใส่ตะแกรงฉีกอะประยุกต์ได้นะครับ ตัวนี้ 490 บาทนะครับ ซื้อ 4 ใบแถมฟรีชุดแขวนนะครับ มีเฟรมแขน มีบ่าแขนให้พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กล็อกนะครับ เป็นเหล็กล็อกเหล็กยื่นออกมานะครับ ใบละ 490 บาท มีอยู่ 4 ใบนะครับ แยกคู่ได้นะครับผม สนจิตสนใจเบอร์โทรหน้าจอนะครับ ตู้แผ่นดินไหวของไพศาลนะครับ ไพศาลร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ใบละ 1,550 บาท ตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็กเต็มใบไม้อัด 20 มิลนะครับ สีระเบิดนะครับ ก็งานดีอยู่แล้วครับ ของค่ายไพศาลนะครับ หรือว่าไพศาลร้อยเอ็ดนะครับ ใบละ 1,550 บาทนะครับ มีอยู่ 2 ใบนะครับ เป็นตู้แผ่นดินไหว 18 นิ้วนะครับ เป็นตู้แผ่นดินไหว 18 นิ้วนะครับผม อันนี้ NPE นะครับ ใบละ 3,500 เด้อพี่น้อง มือสองนะครับ พร้อมดอกพร้อมดังพร้อมเปิดเลยนะครับ แล้วก็ค่ายอาจารย์เอสนี่ฮอนโหลด ใบละ 3,500 ครับผม ตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่าพีโปซาว12 นิ้ว2คูณ2เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ใบละ 3,900 นะครับ ส่วนเทอร์โบแล้วก็ BV ของใหม่เราก็มีนะครับผม ใบละ 2,800 บาทนะครับ ตู้เปล่านะครับ ใบละ 2,800 บาท ตู้เปล่านะครับพี่น้อง คันพร้อมดอกก็อยู่ประมาณ5,600นะครับ อันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับ หรือว่าอยากจับดอกมือสองมาใส่ก็ได้นะครับ ราคากะบวกลบคูณหารตามจริงเลย ตามราคาดอกเลยนะครับผม นี่ครับ สินค้ามาใหม่นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ มาตินนะครับ มี 418 นะครับ แล้วก็รุ่นมาติน MX 18,000 เทอร์โบนะครับผม 18,000 เทอร์โบนี่ราคา 12,900 บาทนะครับ ส่วน 41800 นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ มาแล้วมาใหม่นะครับนี่ มีอะไหล่เปลี่ยนทุกชิ้นนะครับบ่ต้องห่วงว่าเอาไปใส่แล้วบ่มีอะไหล่นะครับ เพียงแค่ติดต่อมาว่าอะไหล่ตัวไหนขาดนะครับ เราหาได้หมดทุกชิ้นนะครับ แม้กระทั่งหม้อแปลงค่าปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Power Amp มาใหม่นะครับ ของ First Amp Pro นะครับ 18 นิ้วข้างละ 4 นี่สบายเลยนะครับ รุ่น DXB 5002 RMS นะครับ ตัวนี้15,900นะครับ ผมรวมส่งให้นะครับ มีกล่องพร้อมนะครับ นี่เป็นของค่าย FA ค่าย FA นะครับ ประกันนี่บ่ต้องห่วงนะครับค่ายนี้การันตีได้เลยว่าประกันเขาดีนะครับท่านถ้าเครื่องมีปัญหานะครับ ถึงจะหลุดประกันไปแล้ว เขาก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับ ราคามันเลยบ่ตกนะครับ ของค่าย FA นะครับ แม้นมื้อนี้เจ้าใส่บอร์ดใหม่ทั้งหมด เขาก็เปลี่ยนให้นะครับ มีอะไหล่สำรองทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าแหล่งผลิตก็อยู่ที่เมืองชัยภูมินะครับผม ตัวนี้ 18 ข้างละ 3 ข้างละ 4 นี่สบายเลยนะครับ รุ่น DXB 5002 RMS นะครับนี่15,900 รวมส่งให้นะครับ พี่น้องอยากได้ 18 ข้างละ 2 นะครับ ตอนนี้ก็มี นี่ตัวนี้ถูกนะครับ นี่ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 สบายเลยนะ เพราะว่าข้างละ 3 เขาเล่นสดก็เยอะนะครับ รุ่น AJ สุดรุ่นอมตะนะครับ 3000 VZ นี่นะครับผม 5,900 นะครับ เป็นหยังคือขายถืก หูจับนี่บ่มีนะครับ หูจับมันหายนะครับ แล้วก็วอลลุ่มก็เปลี่ยน ตัวครอบด้วยครับ บ่แม่นเปลี่ยนข้างในวอลลุ่มครับ ตัวครอบสีดำนะครับนี่ ปกติสิเป็นสีออกเทาๆ เงินๆ นะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนมานะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้หายนะครับ แต่ข้างในเดิมนะครับ การันตีเลยว่าเดิม รุ่นนี้ T1000 นะครับ NTS T1000 15 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้ 18 นิ้วก็ปั๊มได้นะครับ 1 ถึง 2 ดอกก็เล่นได้นะครับ เสียงดีนะครับ ไส้ในแน่นๆ นะครับ T1000 นะครับ 4,990 บาทรวมส่ง หรือว่า Modify นะครับ สเปคใกล้เคียงกันก็พีค 4,990 บาทเหมือนกันนะครับ NPE C 2002 ยังอยู่นะครับ 7,990 บาทนะครับ FX4D นะครับ ก็มี 4x4 ก็เล่นได้เลยนะครับ อาจสิเว้าเร็วจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขออภัยครับ เพราะว่าถ้าเราพูดช้าคลิปมันจะยาวเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยๆ ซอยพวกไอ้อันนี้ลงนะครับ นี่ อันนี้สตอมมาใหม่นะครับ เป็นปรีสี่ทางเนาะ ปรีซับสี่ทางนะครับ 2,900 บาท มือแรกก็ 4,900 นะครับ ตัวนี้จัดไปเลยสภาพสวย สภาพไม่กิ๊กนะครับ 2,900 บาทรวมส่งนะครับ มีปลายทางบวกเพิ่มนะครับ เอ้า ประมาณนี้แหละนะครับผม คลิป 7 นาที เกือบ 8 นาทีแล้วนะครับ สนจิตสนใจเบอร์โทรก็หน้าจอเลยนะครับ